น้องเซนทำอะไร น้องเซนทำอะไรครับ จะหม่ำแล้วทำไงอ่ะ วายแกล้งลูกเอื้อมไม่ถึง ให้ละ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  ให้ละทำไง ก็ลูกหยิบไม่ถึงเองฮะ เปิดเสร็จแล้ว ที่กินอยู่ตรงไหน ไม่ใช่ยืนกิน ที่กินอยู่ตรงไหน ทำไง ยืนกินไม่ได้ ขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก เร็ว มาเลยดูเคนบอกจะกินนมมาเลย ขึ้นมาอีกหน่อยเลย ขยับมาดี ขึ้นมาบนเตียง แล้วไม่งั้นจะอดหม่ำๆนะ ขึ้นมาบนเตียงแล้ว แล้ว เร็วให้ออกมา มากินข้างบนนี้เร็ว ขึ้นมาก่อนหนึ่งสองสาม อึ๊บหนึ่งสองสาม มา โอเค เอ๊บจบ